สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่ากฎ 80-20 ไหม ที่ว่าทำอะไร 20% น่ะได้ผลลัพธ์ถึง 80% อย่างเงี้ย มีเพื่อนเพื่อนแค่ 20% เนี่ยจะเป็นเพื่อนซี้ของเราครับ มีอิทธิพลในชีวิตมากถึง 80% อะไรอย่างเงี้ย จริงๆในเรื่องการขายอ่ะมันก็มี เขาเรียกว่า rule of thumb นะกฎ 80-20 เอาไว้ใช้ได้เสมอไปนะครับ 80-20 เนี่ยเล่าที่มาก่อน ผมก็ไปอ่านนะว่าใครเป็นคนคิดเนี่ย คนคิดเนี่ยเขาชื่อว่าหลักการ Pareto นะ Pareto Principle นะครับ ลองไปหาอ่านใน AI หรือ Google ต่อนะ มันคือหลักการที่ว่าทำอะไรเพียงแค่ 20% เนี่ยแหละครับ ได้ผลลัพธ์ถึง 80 เลยเป็นที่มาของไอ้กฎ 80-20 ใช้ได้หลายเรื่องอย่างเช่นตลาดหุ้นอย่างเงี้ย หุ้นเขาเรียกว่าหุ้น Blue Chip Stock เนาะหุ้นนำตลาดอะ 20% ของ จำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ สามารถครอบครองเขาเรียกว่าตัวเลขมูลค่าการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมากกว่า 80% เนาะหุ้น Blue Chip Stock ก็ตั้งแต่แบบหุ้นแบงก์หุ้น AOT หุ้นปตท. หุ้น SCG แบบเนี้ย พวกนี้มันจะมีมูลค่าการตลาดนะครับ ครอบคลุมถึง 80% เหมือนคนรวยอ่ะกฎคนรวย เช่นคนรวยเพียงแค่ 10-20% ของประเทศอ่ะ ถือครองแผ่นดินมากถึง 60 70 80% ของทั้งประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือกฎ 80-20 นะ แม้กระทั่งว่าไอ้คำว่าส่วนแบ่งตลาดอย่างเงี้ย เช่นอุตสาหกรรมที่ผมถนัดอุตสาหกรรมไอที พวกเจ้าตลาดเนี่ยส่วนใหญ่บริษัทอเมริกันเนี่ยครอบครองตัวเลขหรือว่าเทคโนโลยีถึง 80% นะครับจำนวนบริษัทเนี่ย ไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมาที่เรื่องการขายกันบ้าง เพราะว่าทุกคนจะเข้าใจหลักการพาเรโตไปแล้วแหละ ก็คือกฎ 80-20 เนอะ การขายก็มีเหมือนกันครับ เพื่อให้คุณเนี่ย ต้องบอกว่าข่าวดีคือ พยายาม 20% ดีกว่า ได้ผลลัพธ์มากถึง 80% อย่างเงี้ยน่าจะเป็นข่าวดีเนาะ เดี๋ยวนั้นมาทำความเข้าใจกันเลยครับ อันแรกครับคือลูกค้านั่นเองนะครับ ลูกค้าเพียงแค่ 10-20% ทำเงินทำยอดทำกำไรให้คุณ ได้ถึง 80% นะครับ ไอ้ลูกค้าที่ว่านั้นภาษาเซลล์เขาเรียกว่า Key Account ถูกไหมครับ Key Account ที่คุณถือหรือว่าลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้าซื้อซ้ำๆความสัมพันธ์ยอดเยี่ยม Margin ใช้ได้เนี่ยถือว่าเป็น Key Account หมดนะครับ คุณจะได้จัดกลุ่มเอากลุ่ม 20% ก่อนที่คุณต้องไปหาเขาทุ่มเวลาให้ความสำคัญนะครับ ซื้อบ่อยซื้อเยอะกำไรดีนะจำไว้ซื้อบ่อยซื้อเยอะกำไรดีความสัมพันธ์ดีนะครับ ดูแลนะครับ ไปเจอ หลังขายอะไรก็ตามเนี่ยเอากลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกก่อน และต้องป้องกันอย่าให้คู่แข่งเข้าถึงได้ง่ายนะครับ หลักการนี้ก็เหมือนกับห้างเนี่ยห้างสรรพสินค้าทำไมต้องมีบัตร The One มีแพลตินัมบัตร Scarlet อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ห้างก็ต้องการลูกค้ากลุ่ม 20% นี้ก่อน 20% เนี่ยเผลอๆจับจ่ายนะครับมากถึง 80% ทั้งหมดของคนเข้าห้างนะครับดังนั้นทำไมต้องมีที่จอดซูเปอร์คาร์ทำไมต้องมีบัตร The 1 นะอันนี้มันคือที่มานั่นเองนะครับลูกค้ากลุ่ม 20% เนี่ยแหละสร้างยอดได้ถึง 80% นะครับจำไว้นะครับ ทีนี้กลุ่ม 80% ที่เหลือล่ะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ให้ความสำคัญแหละแต่ว่ามันไม่ได้เท่ากับกลุ่ม 20% นะครับ 80% ก็อาจจะเป็นลูกค้าใน Account ของเรานะครับพวกลูกค้าใหม่นะครับพวกลูกค้าที่แบบอาจจะเพิ่งซื้อขายกันบ้างซื้อหยุดหยุดอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่กับคู่แข่งบ้างนะครับเวลาเราจะทุ่มเวลาเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มรองลงมาแล้วกันผมไม่ได้บอกว่าให้คุณไม่สนใจทั้งหมดนะครับแต่แค่ให้โฟกัสพวกกลุ่ม 20% Key Account ก่อนนั่นเองเนาะ 80% ที่เหลือจะเป็น Account บาง Account อ่ะเขามี potential นะครับซ่อนอยู่อาจจะกลายมาเป็น Key Account ในอนาคตก็ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีหลายๆ Account แหละเขาเรียกว่า Account Zombie อ่ะที่แบบนานนานทีซื้อหรือไม่ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยเสียเวลาตาม หรือว่าติดคู่แข่งมากๆอยู่ในป้อมปราการคู่แข่งเนี่ยผมว่าเอาเวลาไป upsell ดีกว่าเห็นปะ การไปพยายามขายลูกค้าที่ แทบจะปิดประตูอ่ะมันเสียเวลานะครับและส่วนใหญ่มักจะอยู่กับ 80% นั้นเนาะดังนั้นกฎ 80-20 แรกก็คือลูกค้านั่นเองนะครับ เรื่องที่2ครับอันนี้โคตรสำคัญเลยนักขายหลายคนเนี่ยหลุดโฟกัสนะครับแต่ระดับ top sales อ่ะเขาจะรู้ว่า 20% ของเวลาทำงานอย่างนี้เลยนะ 20% ของ วันๆว่าต้องทำอะไรอ่ะแบบงานเซลล์อ่ะมันมีอะไรเยอะแยะแหละ ทำเพียงแค่ 20% นี้ครับสร้างยอดขายใช้คำนี้เลยนะสร้างโอกาสนะครับถึง 80% ที่จะปิดดีลได้มาดูครับว่าชีวิตเซลล์คุณวันทำอะไรนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมสำคัญที่สุดคือกิจกรรมสร้างเงินนะมันเป็นส่วนของกิจกรรมงานขายทั้งหมดเพียงแค่ 20% ซึ่งมันจะไล่ตั้งแต่การโทรหาลูกค้าทั้งเก่าและใหม่นะครับการทำนัดนะครับไปเจอลูกค้า key account ไปเจอลูกค้า account นะครับการไปนำเสนออย่างเงี้ยการไปเป็นที่ปรึกษาการเสนอราคาติดตามงานสาธิตเจอผู้บริหารเจอผู้จัดการเจอผู้มีอำนาจนะครับสาธิต demo ติดตามต่อรองเจรจาปิดงานขายอะไรพวกนี้เขาเรียกว่า sales process แล้วผมบอกเลยว่าเนื้องานของเซลล์อ่ะเนี่ยแหละ 20% เองนะครับ ในขณะที่หลายคนเนี่ยดันไปทำไอ้เรื่อง 80% ที่ไม่ได้ตังค์นะต้องบอกว่ามันคืองานจิปาถะทั้งหมดครับงานเสียเวลา งาน meeting ภายในอย่างเงี้ยงานธุรการงานมานั่งจัดโฟลเดอร์จัดอีเมลไปนั่งรับเช็คไปนั่งแบบเก็บเช็ควางบิลถามว่าเก็บเช็ควางบิลมันงานเซลล์ไหมมันก็ส่วนหนึ่งถูกไหมก็เซลล์เป็นคนขายก็ต้องไปเก็บเช็ควางบิล แต่แม่งมันคืองานเอกสารนะจิปาถะมากนะครับเสียเวลานะครับอะไรที่มันอย่างประชุมภายในอ่ะหลายๆบริษัทแบบไปเข้าประชุมกับแผนกอื่นซึ่งแม่งไม่ได้ตังค์อันเนี้ย ผมเถียงขาดใจเลยว่าประชุมภายในเนี่ยส่วนใหญ่แม่งไม่ได้เรื่องกับทีมเซลล์ก็คือประชุมอะไรที่แม่งไม่เกี่ยวกับเซลล์ครับเซลล์จะประชุมแล้วได้เงินคือไปประชุมกับลูกค้าประชุมภายในแม่งไม่ได้หาอะไรเลยอย่างเงี้ยอันนี้เข้าใจไหมเสียเวลาชิบหายนะครับเพราะฉะนั้นเซลล์ต้องจัดลำดับกิจกรรมการทำงานนะครับตามกฎ 80/20 ทำ 20% ที่เป็นของแท้นะครับสร้างรายได้นะครับมันคือ sales process นั่นแหละกิจกรรมการขายกับลูกค้านะครับกับลูกค้าเนี่ยคือได้เงิน นอกนั้นแม่งไม่ได้เงินครับ ถูกไหมกระทั่งว่าประชุม sales report อะไรกับผู้จัดการเนี่ยนะถ้าแม่งประชุมทั้งวันครึ่งวันเนี่ยก็เสียเวลาแล้วถือว่ากลายเป็นจิปาถะนะประชุมต้องเร็วและเฉียบขาดนะครับดังนั้นฝากผู้จัดการด้วยว่าจงแบ่งเวลาให้เซลล์ไปทำกิจกรรมการขายครับเพื่อสร้างโอกาส 80% ที่จะปิดดีลได้นะครับต่อมาอย่างที่3ครับอันนี้คุณเป็นเซลล์คุณเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการฝ่ายขายคุณต้องเข้าใจผลิตภัณฑ์ solution บริการที่คุณขาย กฎ 80/20 คืออะไร 20% ของ Product ทั้ง Line Catalog หรือว่าตัวของ Item SKU ทั้งหมดเนี่ย เราจะเรียกว่าสินค้า solution service เรือธง เรือธงก็คือพระเอกของบริษัทเนี่ยคุณจะมีเป็นร้อยเป็นพันอย่างเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะมีเพียงแค่หลักสิบก็ได้หรือหลักร้อยนะครับจากพันอย่างเงี้ย ที่เป็นเรือธงนะครับเนี่ยเรือธงก็คือตัวพระเอกอะทำยอดได้สูงสุดถึง 80% ของทั้งหมดนะครับแทบจะทุกอย่างเลยอย่างเช่น Apple เนี่ยเรือธงก็จะเป็นแบบ 20% คือ Apple แม่งมีสินค้าเยอะมี MacBook มี AirPods มี iPhone มี iPad iPhone กับ AirPods เนี่ยเป็นเรือธงนะครับทำยอดได้สูงสุดเนี่ยครอบคลุม 80% ทั้งหมดเก็ตยัง ขนาด Apple นะของมันเจ๋งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้จะขายดีทุกตัวนะครับ Apple TV ขายไม่ดี iPhone 17 เนี้ยไม่รู้เป็นไงนะครับ MacBook ก็ไม่ได้ขายง่ายหมายถึงว่าคนไม่ได้เปลี่ยนเยอะขนาดนั้น iPad อย่างเงี้ย แต่ iPhone อ่ะโอเคกับไอ้ AirPods เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ Apple Watch อย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัวใหม่ที่แบบเป็นเรือธงนะครับดังนั้นเซลล์ต้องไปโฟกัสไอ้สินค้าขายง่ายอันนี้ผู้จัดการจะเข้าใจว่าทำไมเซลล์ชอบขายสินค้าเรือธงก็เพราะมันขายง่ายนี่แหละดังนั้นเนี่ยมันจะดีอยู่แล้วแหละถ้าทุ่มให้เซลล์มันเชี่ยวชาญมันเซียนตัวเรือธงไว้ก่อนนะครับก็จะได้แบบสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ปิดยอดขายได้เลย ทีนี้ไอ้ 80% ที่เหลือเนี่ยคือตัวเสริมเสมอนะครับก็สร้างแรงจูงใจให้เซลล์ได้ให้ค่า incentive ค่าจูงใจอย่างเงี้ยเป็นสินค้าแบบ bundle package อย่างเงี้ยเป็นสินค้าแบบ Happy Meal จัดเป็นเซตนะครับ bundle ไปลูกค้าก็จะได้ซื้อรวมๆกันมันเป็นสินค้าตัวเสริมอยู่ดีอ่ะมันไม่มีทางครับที่เจ้าของมันมึงจะมาทำเรือธงทุกอย่างมันก็บ้าแล้ว รถเบนซ์แม่งยังขายไม่ได้ทุกรุ่นเลย ไอ้เบนซ์เรือธงก็อะไรอ่ะเผลอๆเนี่ย C Class E Class เนี่ยทำยอดได้ถึง 80% นะแค่2รุ่นเนี้ย แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่างอะไรอ่ะ S Class เนี่ยมันไม่ได้ขายเยอะนะครับ CLS อะไรอะรถไฟฟ้าเนี่ย EQ อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกรถไอ้5 AMG อย่างเงี้ยแม่งยอดสู้ไอ้พวก C class E class ไม่ได้นะครับ ดังนั้นน่ะมันจะมีเรือธงที่เซลล์รู้ดีว่าอันไหนมันขายง่ายเสมอที่เหลือคือตัวเสริมนะครับดังนั้นโฟกัสให้ดีครับโฟกัสพวกเรือธงก่อนแล้วที่เหลือคือตัวเสริมนะครับสุดท้ายคือเรื่องปัญหาเนาะเซลล์เนี่ยเวลาขายเนี่ยจะมีปัญหาอยู่แล้วครับปกติเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 80-20 เหมือนกันปัญหาหรือข้อโต้แย้งใช้คำนี้ดีกว่าในการปิดดีลนะ 20% เนี่ยอันนี้คือปัญหาที่แบบ มันมีไม่กี่เรื่อง เซลล์ฟังดีนะมีไม่กี่เรื่องแต่ว่าส่งผลมากๆต่อ 80% เขาเรียกว่าขัดขวางการปิดดีลอะ ปัญหาอะไรอะที่ขัดขวางปิดดีลนะครับมันไม่มีกี่เรื่องจริงเช่นราคาเราแพงกว่า2คู่แข่งแม่งเสือกดีกว่า3ลูกค้าใช้คู่แข่งอยู่แล้ว แม่งมีแค่3เรื่องนี้แหละแม่งวนๆถ้าไอ้เรื่องข้อโต้แย้งหลักๆนะแค่3เรื่อง ไปเคลียร์ให้ได้นะครับโฟกัสก่อนเนี่ยข้อโต้แย้งหลักไอ้ที่เหลือ 80% นะข้อโต้แย้งรองๆเลยส่งมอบเป็นยังไงติดตั้งช้าไหมมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าสเปคบางอย่างด้อยกว่าประกันดีไหมเรื่องโคตรเล็กนะครับถ้านักขายเจออุปสรรคเนี่ยจำไว้เสมอว่ามันมีเรื่องหลักๆแค่3เรื่องเรื่องราคาเรื่องเทียบคู่แข่งเรื่องลูกค้าใช้คู่แข่งอยู่แล้วมีแค่นี้จริงๆ ค่อยๆเคลียร์ครับเคลียร์ได้แน่นอนนะโฟกัส3เรื่องนี้ไอ้เรื่องที่เหลือมันเป็นเรื่องรองเลยนะครับลูกค้าต่อให้คุณบอกทำไม่ได้เช่นมันจะล่าช้าจริงๆนะมันไม่ใช่ตัวหลักที่ลูกค้าจะไม่ซื้อนะครับไอ้ที่จะไม่ซื้อคือ3เรื่องแรกนะครับ ก็สรุปเนี่ยแหละครับกฎ 80/20 ของงานขายนักขายต้องเข้าใจครับว่าตัวเองจะทำอะไรให้ไปอยู่กลุ่ม 20% นั้นนะครับและไอ้ที่เหลือเนี่ยมันจะส่งผลลัพธ์การทำงานยอดขายคุณได้ถึง 80% เลยครับก็ขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ร้านนะครับมีคอร์สประชาสัมพันธ์ Sales Mastery ครับวันที่ 25-26 ตุลาครับเป็น AI ครับที่สุดแล้วของคอร์สการขายยุคนี้นะครับสนใจก็ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอนเทนต์ผมได้ในทุกวันนะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ